สินค้า เมดอินไทยแลนด์ สร้างสถิติใหม่ในการส่งออกปี หกเจ็ด ที่ผ่านมาครับ มูลค่าส่งออกสูงทะลุ สิบจุดห้า ล้านล้านบาทเลยครับ ไม่เพียงแค่นี้ครับ ในปี หกแปด นี้คาดว่าจะพุ่งสูงขึ้นอีก สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ ครับการส่งออกก็ถือเป็นอีกหนึ่งหัวใจหลักสำคัญของการพัฒนาประเทศครับ เป็นการเอาเม็ดเงินจากต่างประเทศเข้ามาในบ้านของเรานะ ถ้าเปรียบความสำคัญนะครับ ยกตัวอย่างถ้าเกิดเราซื้อขายกันภายในประเทศเท่านั้นเนี่ย เม็ดเงินก็จะไม่ไปไหนถูกไหม หมุนเวียนกับแค่ตัวเราแต่ประเทศไม่มีการได้เงินเพิ่ม แต่เมื่อมีการค้ากับต่างประเทศกันเข้ามานะครับ จะทำเม็ดเงินเนี่ยจากต่างประเทศเข้ามา เราก็จะเติบโตและก็รวยมากยิ่งขึ้น และการส่งออกที่ดีสินค้า เมดอินไทยแลนด์ ที่คนนิยมซื้อกันเนี่ยก็คือฝีมือของพวกเรานี่แหละเราทำดีแล้วครับ ทางกระทรวงพาณิชย์ครับรายงานสรุปการส่งออกรวมทั้งปี หกเจ็ด นะครับ การส่งออกมูลค่า สามแสนล้านเหรียญสหรัฐครับ หรือประมาณ สิบจุดห้า ล้านล้านบาท เพิ่มขึ้น ห้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ สูงกว่าเป้าหมายที่รัฐเขาตั้งไว้ หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ สูงสุดเป็นประวัติการณ์เลยก็ว่าได้ ขณะที่แนวโน้มการส่งออกปี หกแปด ปีนี้ คาดการณ์การส่งออกปีนี้จะขยายตัวที่ร้อยละ สองถึงสาม มีปัจจัยสนับสนุนคือแนวโน้มเศรษฐกิจของโลกครับ คาดว่าจะมีการเติบโตใกล้เคียงกับระดับปัจจุบันนี้ และสิ่งสำคัญอีกหนึ่งอย่างที่ทำให้เราส่งออกกันได้ดี ก็นั่นคือเรื่องของการส่งเสริมซอฟต์พาวเวอร์ของไทย เชื่อมโยงเข้ากับสินค้าในการส่งออกเพื่อสร้างเอกลักษณ์อัตลักษณ์ให้เป็นที่รู้จักระดับโลกครับนอกจากนี้ทางกระทรวงคมนาคมยังได้คาดการณ์ในช่วงเทศกาลตรุษจีน ระหว่าง ยี่สิบสี่ มกราคมถึงวันที่ สอง กุมภาพันธ์ จะมีนักท่องเที่ยวเดินทางมามากกว่า สี่ ล้านคน ซึ่งทางบริษัทท่าอากาศยานไทยก็ได้เตรียมความพร้อมท่าอากาศยานทั้ง หก แห่ง แล้วก็ดูแลความพร้อมความปลอดภัยสนามบินตามมาตรฐานสากลแล้วครับ เพื่อรองรับนักท่องเที่ยวที่เข้ามานำเม็ดเงินเข้าประเทศของเราและสิ่งสำคัญครับ คนไทยทุกคนสามารถทำให้เขาติดตราตรึงใจ นอกจากสินค้า Made in Thailand ของเราแล้ว ยังมียิ้มสยามต้อนรับอย่างเป็นมิตรไมตรีทำให้เขาประทับใจและมาเที่ยวประเทศไทยของเราบ่อยๆนะครับ กดหัวใจให้หน่อยฮะ